วัติของเราก่อนก่อนหน้านี้ที่เรา
รถล้ม
เออทำไมอยู่ดีถึงไป
ค่ะ
เซฮายกับพื้นถนนอย่างนั้น
อันนี้ใหม่เนาะเอาใหม่เลยเนาะเหมือนเพิ่งล้มเนาะ
ใช่ใช่
คือวันนั้นรีบไปถ่ายหนังเหมือนกันรีบรีบไปถ่ายหนังแล้วก็ เราเราก็นั่งไรเดอร์ไปปกติเลยเพราะว่ามันกลัวจะไม่ทันแล้วเพราะมัน late มากอะไรเงี้ยถ้าถ้าขับรถยังไงก็ late ก็เลยเลือกที่จะนั่งไรเดอร์ไป แล้วไรเดอร์ก็น่าจะหลับในนิดๆแกปแอป เราก็เลยบอกว่า พี่ ระวังรถแค่นั้นแหละแล้วก็หักเลยแล้วก็พุ่งไปเลยแต่แบบเพราะมีแท็กซี่ตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เลยเข้าโรงพยาบาล
ณตอนนั้น มันอารมณ์เราเป็นยังไงพอมันแบบ
หนูกลัวมันมันกลัวจริงๆนะแบบ ใครที่ไม่เคยรถล้มอ่ะ คือสมัยสาวๆเราเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเก่งมากอ่ะแต่พอเราไม่เคยล้มเองพอมาตอนนี้กลายเป็นแบบพอเราต้องมาล้มด้วยคนอื่นเราก็เลยแบบ เออกลัวแล้วมันก็เป็นแผลที่เรารู้สึกว่า ก่อนหน้านี้หนึ่งวันไปสปามาเขายังชมอยู่เลยว่าคุณเอ็มผิวดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยผิวใสมากล้มไปแล้วแล้วก็เป็นหมูแดงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังกล้านั่ง
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วแต่มอไซค์เองถ้าขับเองอะได้แต่ว่าขับในละแวกบ้านนะในซอยถึงซอยอะไรเงี้ยได้แต่ถ้านั่งไม่เอาแล้วไม่นั่ง
จริงๆตอนล้มไปเรากังวลอะไรมากที่สุดระหว่าง
หน้า
หน้าเราหากิน
อ๋ออันแรกก่อนหน้าเสร็จแล้วก็มาเรื่องกองเพราะว่าก็เลยโทรหาผู้จัดการว่าว่ายังไงต่อเขาบอกว่า เออเป็นเขาก็คิดว่านิดเดียวอ่ะเออเออเป็นนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปโรงพยาบาลก็กลับมาถ่ายต่อแต่มันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ยครับ
ยังเป็นแผลอยู่ไหมเอ็มตอนนี้
เป็นเป็นค่ะเป็นเป็นตรงนี้แล้วก็ตรงหัวเข่า
อืมแล้วในแง่ของกฎหมายเราเยียวยายังไงบ้าง
ไม่ไม่ฟ้องเขาอะไรเลยไม่เก็บตังค์อะไรเขาทั้งนั้นเอ็นดูเพราะว่า เขาก็คงไม่อยากเจ็บหรอกตัวเขาก็เจ็บเองเราภาพที่เอ็มเห็นคือ เขาเลือกที่จะให้คนอื่นอ่ะช่วยเอ็มก่อน
เออ
แล้วเขาก็นั่งอยู่กลางถนนเนี่ยแล้วพอแบบจนกว่าคนจะมาช่วยเขาแล้วพอไปโรงพยาบาลเสร็จเราก็เลยบอกผู้จัดการแบบ ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาไหม
อืม
จริงๆนะเพราะว่าเราขับมอเตอร์ไซค์มาก่อน กับการที่ถ้ามอเตอร์ไซค์คอมันหักอ่ะมันจะขับต่อไม่ได้แล้ว อ่าแต่ว่าคุยไปคุยมาเขาบอกเขามีประกันนะทางนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งแท็กซี่ก็เลยโทรมาร้องไห้ ผมจะโดนจับไหมคุณเอ็มเป็นดาราด้วยนู่นนี่นั่นเราแค่บอก อ่ะหนูไม่เรียกค่าเสียหายหรอกพี่เขาบอกจะเอาเท่าไหร่ก็ก็แจ้งเขานะอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรพี่ก็ขับรถดีๆเหอะอะไรเงี้ย
อืมสรุปก็คือเราไม่เอาความ
ไม่เอา
ไม่เอาผู้เสียหายใครเลย
ใช่ไม่เอา
อืม
ทั้งๆที่ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเราร้องไห้หนักมาก
เออโทรหาย่าเลยป่ะ
อ่าอ่าโทรหายะก่อนเลยยะบอกให้โทรหาหนึ่งหกเก้าไม่ ไม่รู้จะโทรไปทำไมแล้วก็โทรฟ้องอ่ะเหมือนโทรแบบเราก็ร้อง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 ย่าก็คิดว่าหน้าไปหมดแล้ว
อ่าหน้าเละ
แขนหักแขนอะไรหมดเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบึ่งรถมาจากราชบุรีเลยมาหา
แล้วพอมาเจอเรา
ใช่ค่ะ มาเจอเราเขาแวะไปโบท็อกกับน้องมาก่อน หนึ่งแมทแล้วก็ค่อยมามาถึงเขาก็ดูว่าเออเป็นไงบ้างก็แบบเขาเขาก็มาถึงเขาก็ดุแหละว่า บอกไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์ไงอะไร
เอ็มรู้สึกไงตอนสภาพเราที่นอนอยู่โรงพยาบาลมันดูแบบ
ที่มันไม่ใช่มันไม่ควรเป็นหนู
พัน เออพันผ้าพันแผลหมดเลยหมด
เออมันไม่ควรเป็นเราตั้งแต่นอนอยู่ปอเต็กตึงแล้วอะ
เออ
คือแบบ ใช่ปะวะอ่ะ
อ๋อตอนที่ขึ้นไปอยู่บนรถอะนะ
ใช่คือ คือมันไม่ควรเป็นเราอะในความรู้สึกอะที่นอนอยู่ข้างถนนทั้งที่ก่อนนั้นเนี่ยเจอแฟนคลับตรงเลียบด่วนอะ
อ่ะ เออ
อุ้ยพี่แอมตัวจริงน่ารักมากแบบเว้ยคม อีนั่นยังกรีดไม่เสร็จเลยอะ
เอาเหรอ
หนูไปแล้วอะ
เสียงสุดท้าย
ใช่แสงสุดท้ายก็คือแบบ เอาไงดีวะแล้วคือต้องการจะหลับต้องการจะนอนเพราะมันเจ็บมันแสบมันอะไรไปหมดเลยก็ พอดีที่รถเขาก็เรียกปอยตึงมาพอดีเราก็เลือกแบบไปโรงพยาบาลนั้นนี้อะไร
อย่างบางคนกังวลว่านอกจากเป็นแผลร่างกายแล้วคือสมองสมองกระทบกระเทือนหรือว่า
ท่านี้เลยตอนล้มอ่ะ
อ๋อกลัวกลัว
ท่านี้
อ๋อ
ท่านี้เลยคือกิ้งเลยเป็นอย่างนี้ก็เลยอ่ะช่วงนี้อ่ะไม่เป็นไรพอหันมามองตัวนี้ก็เป็น
เพราะว่ามันพันเป็นมัมมี่
ง่ายแล้วก็เป็นตรงสะโพกนิดนึงแล้วก็ตรงเข่าอะไรเงี้ย
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะล่าสุด
คือมันไม่หักไม่อะไรเลยแต่เป็นแผลเป็นจางๆ
อันนี้ถือเป็นประสบการณ์แบบเฉียดตายได้ไหม
แบบใหม่ใหม่เกิน คือขับเองมันไม่เคยล้มอ่ะอ่า
แสดงว่านี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ถ้าล้มก็ล้มแอบแอบอ่า
อันนี้คือแอปไม่ทัน
คือเราเป็นสกอยอ่ะ
อ่ะ
แต่รอยท่อเรายังไม่เคยมีเลยอ่ะแต่นี้มันต้องมาเป็นเพราะมอไซค์เราก็เลยแบบ
เลขทะเบียน
พอจะบอกเลขทะเบียนได้ไหม
เลขทะเบียนได้ไหม
เหมือนถูกไปแล้วด้วยนะ
มันนี่ซ้ำได้
งวดที่แล้วแต่ว่า ตอนนั้นซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะ แต่หลายกลับหน่อย
ลอตเตอรี่กลับได้ด้วยเหรอ
กับแผง
ก็เออกลับไปกลับมาเนี่ยเราเนี่ยเนี่ย
เออ
อ่ะล่าสุดค่ะเพื่อนสาวค่ะเขามีความรักค่ะคุณจ๊ะ
ค่ะ
เปิดตัว
ไม่งั้นถามวันนั้นเลยที่เราสัมภาษณ์อ่ะมันคือสัมภาษณ์มาจากใจหรือสัมภาษณ์ด้วยความหมั่นไส้
คือจะพูดว่าไงดีอะเขาคบกันเนี่ยเราอะรู้มาตลอด
หนึ่งปี
เรารู้มาตลอดใช่แต่ด้วยความที่แบบ หนูพูดไปหนูกลัวดราม่าเอาจริงๆเพราะว่าอยากให้ถามเจ้าตัวมากกว่าแต่ถ้าสมมติถามด้วยตัวเราอะเอ็มมาเคยคุยกับ เคยเคยคุยกับแฟนเขาอะหนูเรียกว่าจันเจ้าไง ก็แบบว่าเออจันเจ้าที่มาคบกับจ๊ะเพราะอะไรเขาบอกเขาอยากใกล้ชิดเรา
อ๋อเป็นสะพานอาจารย์เป็นสะพานเหรอ
พี่ดู พี่เช็คได้เลยเอาลุกขึ้นรูปเลย
จ้ารู้ไหม
ใช่คือจะคือจะได้เช็คคำว่า แจ็คพอตมากกว่า ค่ะ
แต่จริงๆจันเจ้าเขาเลือกปลาเลยนะเต่าเลยนะ
เต่าทะเลเขาชอบมันเหมือนเต่าทะเลนะพี่
เออ จริงๆแต่ว่าเรารับรู้ถึงความสัมพันธ์เขามาโดยตลอด
ก็รับรู้แต่ก็ไม่คิดว่าแบบ เธอมึงเนอะเราก็คุยกับเพื่อนเนอะแบบว่ามึงจริงเหรอเพราะหนูเคยไปงานที่มันบอกว่าบิ๊กบาร์ที่ไปเจอกันนั่นแหละ
อืมอืม
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม อีจาร้องเพลงหนูไปดู หนูไปถึงปุ๊บแดนเซอร์จ๋าเวลาเจอหนูก็ชอบแกล้งอยู่แล้วก็ยกหนูไปให้แบบคนกอก
อ่า
แอลกอฮอล์
entertain อ่าอ่า
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะล็อกคอหนูแล้วก็กรอกเหล้าหนูหนักมาก
เออ
แล้วให้หนูมาสองพันมั้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ซึ่งเราปฏิเสธ
หนูซึ่งหนูหนูก็กินนั่นแหละหนูก็แบบแต่มันเยอะเกินแล้วหนูก็จะตกเก้าอี้อย่างเงี้ยหนูก็บอกจ๊ะบอกว่า อีโต๊ะนั้นน่ะไม่ได้เลยกูแบบมันแรงกับกูจริงๆ อีกวันหนึ่งไว้คุยกันไปแล้ว
อ่ะแล้วเขาไปเริ่มยังไงอะครับจริง
ประมาณวันสองวันนั่นแหละช่วงช่วงวาเลนไทน์
ๆจริงๆการที่ผู้ชายกรอกปากเราผู้ชายเราก็ต้องแบบว่าชูดเรานะ
มันเหมือนอยากต่อยมากกว่าวันนี้
แล้วเรามารู้ตอนไหนว่าเขาไปคุยกันแล้ว
เขามาบอกว่านี่คนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยใช่
ซึ่งเราได้ช่วยสแกนตั้งแต่แรกใช่ไหม
ไม่รู้จะสแกนยังไง คนเหมือนอาบน้ำวันละสิบรอบอะ
เออ
และอีจ้าสปาทุกวันนะเหมือนคนไม่เคยเจอสบู่เลย
เออ
คือมันเป็นข้อพิพาทกัน
เออแล้วอย่างวันนั้นตอนที่เราสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างกับการเปิดใจของเขา
เขาก็ดูคลั่งรักกันดีนะคะอืม
ข้างข้าง ข้างรักยังไงข้างรักยังไง
หนูคบกับจ๊ะมาหลายปี หนูไม่เคยเห็นเพื่อนเป็นแบบนี้
เป็นแบบเป็นแบบไหน
ความสุขมันล้นเหรอหรือยังไง
อันนี้หน้าแบบเต่าทะเลหน้าเต่า
เออแล้วเขาเขาหน้าคือเขิน แต่แต่งหน้าปกติเนี่ยจ๊ะนงผณีเนี่ยจะไม่เที่ยวคาเฟ่กลางวันคนจะเห็นจ๊ะน้อยมากเขาจะใช้ชีวิตอยู่บนรถตู้วันนั้นโทรไปอยู่ไหนนะอยู่คาเฟ่มากินกาแฟหนูฮะ มึงเนี่ยนะกินกาแฟคาเฟ่ เริ่มกินบุฟเฟ่ชาบูเริ่มเดินห้างเริ่มแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีค่ะมันจะได้ไม่แก่
โอ้ย แต่ว่าหลายคนพูดถึงเรื่องของการเข้าไปอยู่ด้วยกันก่อนอะไรแบบนี้
ก็ปล่อยให้อีนั่นมันรักษาไปเถอะประเพณีนะ แล้วจะอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่
เออ
อืมอ๋อเอาใหม่ค่ะ ก็
เพื่อนเราเป็นผู้หญิง
เออเพื่อก็คือคือมันก็แล้วแต่มุมมองนะคะว่าแต่ละบ้านเลี้ยงแบบแบบปล่อยจอยแค่ไหนบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เลยก็เป็นให้เรื่องของบ้านท่าน
อืมอ่ะแล้วถ้าตอบคอมเมนต์คนนั้นมา
อืมอย่าให้รู้นะ ก่อนที่จะถามว่าเข้าไปอยู่หรืออยู่หลังอ่ะ มีคนอยู่ด้วยยัง อ่ะมีมแน่นอนอันนี้
อันนี้เสียงในหัว
เสียงในหัวก็คือมันก็แล้วแต่มุมเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้บอกว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดมันก็รู้แต่แค่เจตนาแหละว่าว่าเราต้องการอะไรอยู่เนาะแค่นั้นเอง
เราหมั่นไส้เพื่อนไหมเพราะว่าอวดแฟนทุกทุกคืนก่อนออกไปทำงาน
หนู research ข้อมูลนะ
อ่ะว่า
ว่าจะเลิกได้ยังไง คนเราจะเลิกอดผัวได้กี่โมง
มีการไปแซวมาหรือว่าเบื่อที่จะแซว
หนูด่ากันทุกวันค่ะ
เอออย่างวันนั้นที่เราสัมภาษณ์ไปแล้วที่จ๊ะที่ถามว่าสามคำให้บิ๊กเราตกใจไหมชาวเน็ตตกใจจนหยุดเสียงไม่ทัน
ก็น่าจะจริงมั้งค่ะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
มันก็เป็น ค่ะ
ค่ะ
ไม่มันก็อาจจะเป็นแบบเล่นๆกัน
อ่าไม่งั้นเราให้สามคำกับคู่นี้
กูจะอ้วก ก็น่ารักดีค่ะ
แสดงว่าเราอยากให้เขาแต่งงานใช่ไหม
ก็อยากนะก็ก็อยากให้มันแบบหนูหนูอยากให้มันแต่งงานหนูคุยกับมันแล้วด้วย บอกว่ามึงวันแต่งงานอ่ะกูทำหน้าที่อะไร บัตรหลวงมีพิธีอะไรบ้าง บัตรหลวงไหมหรือวัดเช้าหรืออะไรอะไรเงี้ยบนเวทีทีมันบอกไม่ไม่ให้หนูไป
เออ เอ้าเราไปไหน
มันกลัวงานมันพัง
เออแสดงว่าเรายินดีกับรักครั้งนี้ของเพื่อนมาก
หนูยินดีกับความสำเร็จเพื่อนทุกอย่าง ค่ะหนูยินดีตัวเรายินดีกับความสำเร็จเพื่อนอยู่แล้วเราก็ support ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเขาพูดไหมว่าคนนี้แหละ อนาคตของกู
เงาเดี๋ยวจะขุดไม่ล่านะมันไม่ใช่กันอีกเดี๋ยวก็มาอีก
อ่า
ไม่มันหนูว่าตอนนี้จ๊ะมีความสุขมากๆมากๆแบบที่ไม่เคยเห็นเพราะปกติเขาจะนอนอย่างเดียวตอนนี้เริ่มเห็นเขาตอนกลางวันคนในหมู่บ้านเริ่มดีใจแล้วนงผณีมีชีวิต
อ่าและคิดว่าบิ๊กอะไรที่เหมาะกับเพื่อนเรา
มันเหมือนกันเลยพี่
เพราะอย่างบิ๊กก็โดนข่าวมาว่าเออมาเกาะจ๋าดังหรือเปล่า
ก็แล้วแต่อีพวกนักข่าวเลยเออไม่ใช่นักข่าว คนข่าวคนคน
ยังไง
ไปกูแล้วทีเนี้ย แล้วแต่ชาวเน็ต แล้วแต่ชาวเน็ตเขาจะเขียนยังไงเลยว่ามันมีคนชอบไม่ชอบอยู่แล้วแต่หนูรู้สึกว่า
เสียงในหัว
เอาความในใจ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออเออ
ไม่เราแค่บอกว่าชาวเน็ตอ่ะมันด่าอยู่แล้วด่าตั้งแต่เปิดตัว เลิกก็ด่าไปไหนด้วยกันก็ด่าแต่แค่รู้สึกว่าหนูรู้สึกว่ามันเข้ากันมากเพราะว่า ภาพข้างนอกอ่ะไม่เหมือนกันแต่จริงๆนิสัยสองคน เขาเหมือนจ๊ะเวอร์ชันผู้ชายแล้วจ๊ะก็เหมือนเขาเวอร์ชันผู้หญิงอะไรประมาณนี้เลย
คือกินเหล้าเหรอ
เขาเขาเป็นสายปาร์ตี้ด้วยกันอยู่แล้วใช่ค่ะ
เพราะอย่างเราคนมองว่าฐานะค่อนข้างที่จะสูสีกันอยู่เพราะว่าจ๊ะก็รวยอยู่เหมือนกัน
เขาก็รวยกันทั้งคู่ใครจะไปเกาะใคร
เออ
อ่าแต่จ๊ะก็จะได้เปรียบหนึ่งเรื่องในความรู้สึกเรานะเพราะว่าบ้านผู้ชายทำอาหารสัตว์
ว่า ทำไมอ่ะ
ก็จะอิ่มจะมีกินใช่
เป็น snack ของว่างเหรอ อ๋อเพื่อนเราเหมาะสม
อ่ะ insert คนนี้หน่อย
อีเสิร์ตเอ็มค่ะ ฝากร้านกับฝากร้านอยู่ตรงไหน
อ่ะฝากร้านหน่อยเจเอ็มราชบุรี ย้ายไม่ย้ายเดี๋ยวว่าแต่ตอนนี้ไปกินกันได้
ยืนยันว่าคนเยอะจริงไม่ได้จ้างใครมารีวิวเดินผ่านนะ
มันต้องเยอะอยู่แล้วไม่ใช่เพราะเราทางร้านมีสี่โต๊ะ
เออมันต้องจองคิวไหมมันต้องจองคิวไหมหรือว่ายังไงเพราะว่า
ก็จองมันจองไม่ได้ให้มารับบัตรคิวได้เพราะพี่หนูเปิดแบบหนูตั้งใจจริงๆแล้วหนูสนุกมากๆหนูตามเองแล้วก็มันมีแค่สี่โต๊ะมีโอกาสขยับขยับขยายตอนนี้ใครมีที่ให้เช่า เนาะเราต้องการที่ประมาณสามไร่
จอดรถหรือว่า
ค่าเช่าไม่เกินหมื่นห้า
ในทะเล
เขาบอกว่าเปิดสามชั่วโมงคือหมด
เปิดสามชั่วโมงหมดจริงๆล่าสุดไก่ย่างน่ะหนูเปิดสี่โมงเย็น
อ่า
ลูกค้ามาสามโมงครึ่งหนูก็ไม่ให้นะหนูต้องให้สี่โมงเย็นเพราะแม่นางกวักหนูทำสัญญากันไปแล้วว่าเราจะเปิดช่วงนี้
อ่า
วันนั้นเปิดสี่โมงไม่เกินทุ่มครึ่งเอาของหมด
เออแต่เขาบอกว่าแม่ค้าเอาแต่ใจคือกูจะตามเมื่อไหร่ของเรื่องของกู
ไม่หนูตามตลอดพี่หนูไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะว่าของเอามาหมดหมดเลยไอ้ยังไก่ย่างเนี่ยวันนั้นเอามาเจ็ดปีกหมดเกลี้ยงเลย
เพิ่มมาแปดเลยนะทำไมเอาเจ็ดอ่ะมันบินไม่ครบนะ
กลัวมันไม่หมด
อ๋อ มันขายดีใช่ไหมจริงๆอ่ะ
ขายดีขายดีหนูชอบหนูสนุกกับมันค่ะ
อ่ะมันอยู่ตรงไหนอธิบายก่อนคน
อยู่ตรง ทุกคนนักข่าวนะคะถ้าอยากไป เอาบีธุระค่อยไป เพราะมันไกลอ่ะหนูพูดเลยมันอยู่ปากเกร็ดนู่น
อ่ะ
ใช่ค่ะอยู่แถวอยู่แถวโมโนอยู่ทางนู้นเลยใช่ราชพฤกษ์เลย
อ่ะราชพฤกษ์ ตรงปตทอ่ะตรง
ใช่ใช่ใช่อยู่แถววัดสะพานสูง
อ่าเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ค่ะ เปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มแล้วก็ปิดวันจันทร์
อ่า วันนี้ไม่ต้องไป
วันนี้วันจันทร์
เป็นการให้การสนับสนุนมันบูลลี่ค่ะ
แนะนำย้ำอีกที
อ๋อมันอร่อยมากทุกคน มากินส้มตำร้านเอ็มได้อะไร สั่งส้มตำได้ส้มตำค่ะ
แต่เขาบอกว่าไก่ย่างอร่อยกว่า
ไก่ย่างอร่อยมาก
ก็รับมา
ฮะ คือไก่ย่างย่างเองแต่ส้มตำรับหมดเลย
โอเค
โอเคขอบคุณครับที่เจอตรงกลางจ้า
ขอบคุณค่ะ